เธอเธอเธอ
ได้ได้ได้
ชุดชุดนี้มันบอกบอกวิ่งสิบใช่ปะล่ะได้ข่าวว่ามันวิ่งเร็วมากเลยใช่ปะล่ะมัน
บอกสิบอ่ะ
แข่งลองแข่งวิ่งกันดูปะล่ะว่าใครเร็วกว่า
โอเค
มาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ เธอเห็นคนที่ชื่อแป๊บปะ เออนั่นแหละจุดจุดเส้นชัย
วิ่งให้ทันมัน
เฮ้ยมันไปไหน เฮ้ยไหนไหนเป็นเส้นชัยหน่อยดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนเป็นเส้นชัยหน่อยดิมานี่มานี่ เออมาเป็นเส้นชัยแป๊บนึง
เอาก็เอานะ ไม่อยู่
มาอ่ะยืนนี้ยืนนี้ยืนนี้ เออยืนยืนนิ่งๆนะ
ดูด้วยใครชนะ
ข่าวลือมันจะเป็นจริงหรือเปล่าว่าว่ามันจะวิ่งเร็วมานับหนึ่งสองสาม
อ๋อ
โอ้ยแสดงว่าเร็วจริง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เมื่อกี้ออกตัวช้าไปหน่อย
แข่งด้วย
เมื่อกี้ออกตัวช้าไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ เธอนับเลยรอบเนี้ย
แล้วนะบอก
นับนับ เอาเมื่อไหร่นับเนี่ย นับสิ
แน่นับแน่
เอา โอเคโอเคนับนะสาม
อ้าว พี่โกง ชนะ
เฮ้ยแสดงว่าเร็วจริงนี่หว่า
ชนะ
คิดว่าข่าวลือ